สิ่งที่สำคัญสำหรับพนักงานทุกคนที่เป็นลูกจ้างทุกคนเนี่ยก็คือการได้รับค่าตอบแทนที่ตรงเวลา
อืม
หมายความว่าสื่อถึงความแข็งแกร่งความมั่นคงของคนที่เป็นนายจ้างด้วย เราในฐานะที่เป็นลูกจ้างเนี่ยข้อแรกที่ทุกคนต้องการเลยก็คือความมั่นคง อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามั่นคง ก็คือการได้รับค่าตอบแทนที่ตรงตามจำนวนและตรงตามเวลา
อืม
คือทุกสิ้นเดือนก็ทุกสิ้นเดือนถ้าเดือนหนึ่งสองรอบก็เดือนหนึ่งสองรอบได้ในวันที่ตรงเป๊ะๆและเป็นอย่างนั้นต่อเนื่องบ่งบอกถึงความตั้งใจ มันจะบ่งบอกถึงความซีเรียสความ strict ของบริษัทด้วย หรือคนที่เป็นนายจ้างด้วยว่าเขาให้ความสำคัญกับความมั่นคงตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยหรือลูกจ้างทุกคนเนี่ยเกิดความมั่นคง เกิดความมั่นใจ มั่นใจก่อนแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขามั่นคงที่เขาอยู่ที่นี่
อืม
เมื่อเขารู้สึกว่าเขามั่นใจ เมื่อเขารู้สึกว่าเขามั่นคงที่จะอยู่กับที่นี่ มันก็สร้างความยั่งยืนให้กับบริษัทได้ว่าบริษัทเนี้ยจะมีพนักงานคอย
อืม
operate งานต่อไปเรื่อยๆ มันจะทำให้rate turnover ของพนักงานนั้นต่ำลงด้วย เมื่อพนักงานเขาไม่รู้สึกว่าเขามั่นใจ เขาไม่รู้สึกว่าเขามั่นคงที่จะอยู่ที่นี่
อืม
เงินเดือนจ่ายช้าบ้าง late บ้างไม่ครบบ้างไม่ตรงบ้าง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่มั่นคง
อืม
ดังนั้นเขาก็จำเป็นที่จะต้องหางานใหม่ ที่มันมีความมั่นใจที่มันมีความมั่นคงมากกว่า